ถัดไปเราไปดูนักเรียนดูการขับถ่ายของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะนักเรียนภาพนี้คืออะไร เหมือนรองเท้าไหม นี่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคืออะไร นักเรียน สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวคืออะไร นักเรียนอะมีบามันจะมีรูปร่าง อันนี้คือพารามีเซียมนะเหมือนรองเท้าใช่ไหมนักเรียนดู เหมือนรองเท้าบูท นะคะพารามีเซียมเราไปดูการขับถ่ายของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะนักเรียนพอเราพูดถึงสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวก็จะมีพวกโปรคาริโอตกับยูคาริโอตนะคะพวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิตพวกเซลล์เดียวนะคะ ยูคาริโอตกับโปรคาริโอตนะคะ ในพวกโปรคาริโอตนักเรียนโปรคาริโอตนะก็คือพวกแบคทีเรียผู้ที่ยังไม่มีออร์แกเนลต่างๆนะคะพวกสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะคะพวก แล้วก็ยังไม่มีออร์แกเนลที่ทำหน้าที่ขับถ่ายโดยเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นจึงกินโดยวิธีการแพร่นะคะแพร่เข้า ระบบอาหารระบบทางเดินอาหารยังไม่มี นะคะเวลากินก็ใช้วิธีใช้ซีเรียโบกพัดแล้วก็แพร่เข้านะคะ มีไหมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีไหมผ่านออกมามีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในแหล่งน้ำที่ไม่มีออกซิเจนสิ่งมีชีวิตพวกนี้ก็จะตายหมดนะคะ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนักเรียนจะมี2กลุ่มนะพูดถึง โปรคาริโอตกับยูคาริโอตนะคะโปรมีอะไรมั่งในโปรคาริโอตนะโปรคาริโอตก็คือพวกแบคทีเรียสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินยังไม่มีออร์แกเนลที่ทำหน้าที่เฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นมันก็อาศัยการแพร่ของเสียต่างๆนะคะการแพร่ออก เพราะฉะนั้นของเสียก็จะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆนะคะของเสียก็คือพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นของเสียก็คือพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ แต่ถ้าเป็นยูคาริโอตก็เป็นกลุ่มที่ นักเรียนถ้าเป็นพวกโปรคาริโอตก็เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะที่มีออร์แกเนลซับซ้อนมากกว่าพวกโปรคาริโอตนะคะก็จะเริ่มมีนิวเคลียสนะคะ พวกโปรคาริโอตนักเรียนนิวเคลียสต่างๆยังไม่ชัดเจนนะคะ ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ เพราะฉะนั้นในพวกโปรคาริโอตนะพวกสัตว์ชั้นต่ำนะคะ ก็เป็นพวก แรกเริ่มนะคะพวกสิ่งมีชีวิตแรกเริ่มพวกสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะคะยังไม่มีออร์แกเนลต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นจึงอาศัยการแพร่ของเสียผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับพวกโปรโตซัวที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดอย่างเช่นอะมีบาพารามีเซียมพวกนี้จะมีออร์แกเนลที่ใช้เก็บน้ำแล้วก็ของเสียเพื่อขับ ออกนอกเซลล์ก็จะอย่างเช่น contractile vacuole พวกนี้นะคะ นักเรียน contractile vacuole ในพวก อะมีบาพารามีเซียมพวกนี้จะทำหน้าที่ในการรักษาสมดุลของน้ำนะคะ รักษาสมดุลของน้ำต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะนักเรียนจะเห็นว่าถ้าเป็นพวก สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะอาศัยการแพร่นะคะระบบขับถ่ายยังไม่มี ก็จะอาศัยนักเรียนส่วนที่รักษาดุลยภาพก็คือ contractile vacuole นะเหมือนดาวนะคะดาวก็ไม่ใช่ไม่เชิงนะคะ ถัดไปเราไปดู contractile vacuole ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่รักษาสมดุลของน้ำภายในเซลล์นะคะ ถ้ามีน้ำมากนักเรียน contractile vacuole ก็จะเต่งตึงนะคะ ถ้ามีน้ำน้อย contractile vacuole ก็จะ แฟบลงนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะก็จะมีของเสียที่เกิดขึ้นภายในเซลล์เหมือนกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ ก็ต้องมีกระบวนการเมตาบอลิซึม นะคะเหมือนกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีของเสียเกิดขึ้นภายในเซลล์เหมือนกันถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ เขาก็มีระบบ ขับถ่ายเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะเราไปดูถามว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนักเรียนจะมีของเสียเกิดขึ้นภายในเซลล์เหมือนกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆหรือไม่พารามิเซียมอะมีบาพวกนี้นะคะสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินพวกนี้แบคทีเรีย มีของเสียเกิดขึ้นไหม เพราะฉะนั้นเราไปดูพวกนี้นะสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่ดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะก็ต้องอาศัยกระบวนการเมตาบอลิซึมนะคะก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆเพียงแต่ว่าเขาไม่มีระบบขับถ่ายที่สมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้น ซึ่งก็จะต้องมีการของเสียเกิดขึ้นภายในเซลล์เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวก็จะมีวิธีกำจัดของเสียเกิดขึ้นเหมือนกันกำจัดได้อย่างไรในเมื่อเขาไม่มีกระเพาะปัสสาวะไม่มี ลำไส้ นะคะไม่มีกระเพาะอาหารเพราะฉะนั้นเขากำจัดออกทำไง ไม่มีผิวหนัง ไม่มีระบบหายใจนะคะพวกนี้เขาก็ออกทาง ใช้วิธีแพร่ออกนะคะทางเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตนะคะเซลล์เดียวนักเรียนสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวพวกนี้เขาจะมีวิธีกำจัดของเสียออกนอกเซลล์ด้วยกระบวนการ แพร่นะคะลำเลียงนักเรียนลำเลียงผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยการแพร่ นะคะ บางชนิดอาจจะใช้ contractile vacuole ช่วยกำจัดของเสียที่มากเกินออกจากร่างกาย นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าพวกโปรตีสนะคะหรือเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่มีออร์แกเนลซับซ้อนมากกว่านะคะมากกว่าพวก โปรคาริโอตนะคะก็จะมีนิวเคลียสที่แท้จริงแล้วนะคะพวกโปรตีสเหล่านี้ก็จะอาศัยอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นของเสียที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตเหล่ากลุ่มนี้ก็จะคล้ายกับพวกโปรคาริโอต นะคะแล้วก็จะใช้วิธีเดียวกันก็คือการแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ออกไป นะคะสำหรับพวกโปรโตซัวที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดพวกอะมีบาพารามิเซียมนะคะก็จะมีออร์แกเนลที่ใช้ในการ ใช้เก็บน้ำของเสียเพื่อขับออกทางออกนอกเซลล์นะคะนั่นก็คือ contractile vacuole นะคะก็จะทำหน้าที่รักษาสมดุลของน้ำภายในเซลล์นะคะ ถามว่า สิ่งมีชีวิตนักเรียนดูถามว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีสภาพ hypotonic จะเกิดอะไรขึ้นกับเซลล์นะคะ ก็คือ hypotonic นักเรียน hypo ก็คือมีความเข้มข้นเป็นไง สูงกว่า นะคะสูงกว่าเป็นไงอะไรจะเกิดขึ้น น้ำจากสภาพแวดล้อมจะเข้า สู่เซลล์นะคะทำให้เซลล์ได้รับ มากเกินไปเซลล์ก็จะไม่สามารถที่จะรักษาสมดุลของน้ำได้ ก็จะทำให้เซลล์บวมแล้วก็แตกออกมาได้นะคะ ก็คือเกิดจากความเข้มข้นเป็นไงไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าไปอยู่ในสภาพที่เป็น hypotonic นะคะ ก็คือความเข้มข้นเกิดความแตกต่างนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำจากสภาพแวดล้อมก็จะเข้าสู่เซลล์ก็คือเหมือนออสโมซิสเข้าไปในเซลล์นะคะ ก็จะทำให้เซลล์เป็นไง เซลล์ก็จะรับน้ำมากเกินนะคะเซลล์ก็ไม่สามารถที่จะรักษาสมดุลของน้ำในเซลล์ได้ก็จะทำให้เซลล์บวมแตกได้นะคะ นักเรียนเหมือนเราเอาไข่นะคะนักเรียนวิธีทดลอง ไข่ไก่ นักเรียนเราเอาไข่ไก่ไปแช่ในกรด แช่ในน้ำส้มสายชูอะไรออกหมดเปลือกก็จะหลุดออกก็จะเหลือเยื่อบางๆจากนั้นเราเอาไข่ใบนี้มาใส่ในน้ำอะไรเกิดขึ้น น้ำก็จะเข้าไปอยู่ในไข่เนื่องจากความเข้มข้นไม่เท่ากันนะคะก็เกิดการ แพร่เข้าไปนะคะหรือออสโมซิสเข้าไปทำให้ไข่เป็นไงพอง นะคะ ถัดไปนะถ้า นักเรียนจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตต่างๆเหล่านี้นะคะเราไปดูเซลล์เดียวไม่มีออร์แกเนลจะทำหน้าที่ขับถ่ายโดยเฉพาะแต่มีพวก contractile vacuole ทำหน้าที่รักษาสมดุลของน้ำ นะคะของเสียส่วนใหญ่ก็จะปนมากับน้ำนะคะแล้วก็ขับถ่ายออกนอกเซลล์นะคะ อันนี้พูดถึงการขับถ่ายของสิ่งมีชีวิตพวกเซลล์เดียวนะคะที่ไม่มีออร์แกเนลต่างๆทำหน้าที่ในการขับถ่ายโดยเฉพาะนะคะแต่ก็จะมีพวก contractile vacuole ทำหน้าที่รักษาสมดุลของน้ำนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะปนมากับน้ำขับออกภายนอกเซลล์นะคะส่วนสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่ไม่มี contractile vacuole ของเสียก็จะออกอย่างไรผ่าน อันนี้สรุปนะ สรุปว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่ไม่มีออร์แกเนลต่างๆทำหน้าที่เฉพาะแต่มี contractile vacuole จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนักเรียนไม่มี contractile vacuole ผ่านทางไหน ผ่านแพร่ออกทางเยื่อหุ้มเซลล์นะคะเพราะฉะนั้นอีกกลุ่มหนึ่งนักเรียนดูส่วนสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่ไม่มี contractile vacuole นะคะเพราะฉะนั้นของเสียเขาก็ใช้วิธีแพร่ออกทางผ่านทางเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ นักเรียนในชั่วโมงนี้เราดูเกี่ยวกับการขับถ่ายของสิ่งมีชีวิต เซลล์เดียวนะคะชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเราก็จะมาดูการขับถ่ายของสิ่งมีชีวิตพวกสัตว์ จิ๋วก่อนนะเล็กๆค่อยไป พวกฟองน้ำพวกไฮดราพวก ไส้เดือนดินพวกนี้นะคะเราไปดูว่าการขับถ่ายเขาเป็นอย่างไรพวกพานาเรียนะคะพวกนี้นะคะหรือพวกแมลงนะคะแมลงพวกนี้การขับถ่ายอันนี้ก็คือกลุ่มสัตว์นักเรียนก็จะชั้นสูงขึ้นมาเป็นกลุ่มที่หลายเซลล์นะคะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งนะคะ